EP 10 มาแล้ว ชัวร์เด่นหลักหน่วย เด่นเหนือ อาจารย์เมย์ 1 ธันวามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ FC ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบเจอกันในวันดีๆ ที่ช่องมหาบารมีนำโชค B2 สำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 10 ลงช่องในวันอาทิตย์ที่ 23 พฤศจิกายน 2568 กับแนวทางข้อมูลเลขเด่นหลักร้อย ชนิด 3 ตัวมาตัว และชุดชัวเด่น เน้นหลักหน่วย 2 ตัวมาตัว เข้าหลักหน่วย 11 งวด และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตามแอดมินมารับชมข้อมูลกันเลยนะคะสำหรับข้อมูลประจำงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2568 มาเริ่มกันที่ในส่วนของหลักร้อย ใบนี้เด่น 3 ตัวมาตัว สถิติ 14 งวด เข้าหลักร้อย 10 งวดสำหรับผลงานในงวดล่าสุด 16 พฤศจิกา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 145 เข้าหลักร้อยเลข 1 และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 1 ธันวาคม ได้เลขเด่น 1 4 6 รอลุ้นกันเลขไหนจะมาที่หลักร้อย สามารถไปติดตามกันได้ในคลิปหลักร้อยอีกทีนะคะ มารับชมกันต่อในส่วนของข้อมูลซองสังเวียนหวย ชนิดเลขเด่น 4 ตัวมาตัว สถิติผลงานให้ถูกติดต่อกันมาแล้ว 26 งวด ผลงานในงวดล่าสุด 16 พฤศจิกา ได้เลขเด่น 1 8 0 5 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 145 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น 1 มาที่หลักร้อย และยังถูกเลขเด่น 5 มาที่หลักหน่วยอีกด้วยนะคะ และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 1 ธันวาคม ได้เลขเด่น 3 9 4 และ 6 รอลุ้นกันเลขไหนจะมา มารับชมกันต่อในส่วนของหลักหน่วยกับชุดชัวเด่น ใบนี้เด่น 2 ตัวมาตัว สถิติ 17 งวด เข้าหลักหน่วย 13 งวดสำหรับผลงานในงวดล่าสุด 16 พฤศจิกา ได้เลขเด่น 1 และ 3 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 145 ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่น 1 ที่หลักร้อย และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 1 ธันวาคม ได้เลขเด่น 1 และ 3 ตัวเดิม รอลุ้นกันงวดนี้หลักหน่วยจะมาเลขไหน มารับชมกันต่อในส่วนของซองเด่นเหนือ ชนิดเลขเด่น 4 ตัวมาตัว สถิติผลงานให้ถูกชุด 2 ตัวบน และชุด 2 ตัวล่าง ถูกติดต่อมาแล้ว 16 งวด ผลงานในงวดล่าสุด 16 พฤศจิกา ได้เลขเด่น 1 6 8 9 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 145 ปรากฏว่าถูกเลขเด่น 1 ที่หลักร้อย และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 1 ธันวาคม ได้เลขเด่น 0 1 3 7 รอลุ้นกันเลขไหนจะมา มารับชมกันต่อที่แนวทางเลขเด่นอาจารย์เมย์ ทีมงานได้เก็บสถิติมาอย่างยาวนาน สถิติเดินดีต่อเนื่อง สำหรับแนวทางเลขเด่น 2 ตัวมาตัว 19 งวด ผลงานในงวดล่าสุด 16 พฤศจิกา เลขเด่นอาจารย์เมย์ ให้เลขเด่น 5 และ 3 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 145 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 37 ปรากฏว่าเลขเด่นมีเข้าเลข 5 ที่หลักหน่วย และก็เข้าเลขเด่น 3 ที่เลขท้าย 2 ตัวล่างที่ออก 37 และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ ข้อมูลเลขเด่นอาจารย์เมย์ ให้เลขเด่น 0 และ 7 รอลุ้นกันนะคะ มารับชมกันต่อที่แนวทางใบนี้ แม่นมากขั้นเทพ ผลงานในงวดล่าสุด 1 พฤศจิกา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 87 ปรากฏว่าถูกเลขเด่น 7 และเข้าตัวกลับ 78 ในงวด 16 พฤศจิกา ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 145 และเลขท้าย 2 ตัวล่างออก 37 ปรากฏว่าถูกเลขเด่น 4 และเข้าตัวตรงคู่ 45 และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ 1 ธันวาคม ให้มาเลขเด่น 3 ชุด 2 ตัวมีเลข 30 31 37 38 และ 39 สำหรับข้อมูลแอดชนลดา กันที่เลขชนเด่น มีสถิติผลงาน 8 งวด เข้า 7 งวด ให้เลขเด่นชนิด 2 ตัวมาตัว ผลงานในงวดล่าสุด 16 พฤศจิกา ให้เลขเด่น 4 และ 5 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 145 ถูกเลขเด่น 4 และเลขเด่น 5 มาครบที่ 45 และนี่ก็คือข้อมูลสำหรับงวดใหม่ 1 ธันวาคม ให้เลขเด่น 9 และ 7 เรามาดูกันต่อที่เลขจับคู่ เป็นการเอาเลขชนเด่นมาจับคู่ ได้เป็นเลข 6 คู่งบน้อย ในงวด 1 พฤศจิกา จากเลขเด่น 2 ตัวมาตัว เน้นเลขวิ่งตัวเดียวเลข 8 จับคู่ได้ชุด 81 84 85 87 88 และ 89 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 898 ให้ถูกคู่ 89 ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกา จากเลขเด่น 2 ตัวมาตัว เน้นเลขวิ่งตัวเดียวเลข 4 จับคู่ได้ชุด 41 44 45 46 47 และ 48 ท้ายรางวัลที่ 1 ออก 145 ให้ถูกที่คู่ 45 มาตามกันต่อสำหรับข้อมูลวันนี้ 1 ธันวา จากเลขเด่น 2 ตัวมาตัว เน้นเลขวิ่งตัวเดียวเลข 9 จับคู่ได้ชุด 92 93 94 97 98 และ ของแอดชลดามีออกหลายใบนะคะ ก็คือมีหลายสูตรนั่นเอง ถ้าชอบสูตรนี้ก็ลองพิจารณาดูนะคะ คลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ และช่วยกันกดชอบ กดแชร์ ให้แอดมินด้วยนะคะ มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทาง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล L6 และ N3 เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
Sorry ass DJ.